หนูดีมาแล้วจ้า
ขุนเขาครับ ขุนเขา เนี่ย วันนี้อ่ะมัมมี่มีของเล่นมาให้ขุนเขาด้วยนะ ขุนเขาอ่ะต้องชอบแน่เลย นี่ไง ยักษ์เขียว ชอบไหมครับ
โจ้
อ่า แล้วยังมีอีกนะ มีอีกนะ ยังไม่หมดนะ นี่ไง ยักษ์แดง ชอบไหมครับ เดี๋ยวขุนเขาอ่ะเล่นตุ๊กตายักษ์เขียวยักษ์แดงอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมามีอ่ะเข้าไปข้างในก่อน โอเคไหมครับ
สวัสดีจ้า ใหญ่ใหญ่ จิ๊ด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 
หุยเด็กน้อยคนนั้นไม่อยู่แล้ว เสร็จเราละตุ๊กตายักษ์เขียว เรากำลังอยากได้พอดีเลย ไปแอบขโมยดีกว่า น้องไนล์ น้องไนล์ครับ มาดูน้องหน่อยสิลูก
ครับ
ดูสิ ขุนเขาอะเป็นอะไรก็ไม่รู้ นั่งร้องไห้อยู่อะ
ใช่ เดี๋ยวป๊ามี ตุ๊กตาของเขาอยู่ไหนอีก อันนึงอ่ะ
โอ้ใช่ วันนี้อ่ะมามีไปซื้อของมามามีเห็นตุ๊กตายักษ์เขียวกับยักษ์แดง สวยดีมามีก็เลยซื้อมาให้น้องเล่นน่ะ
ใช่
แต่ทำไมมันเหลือแค่ตัวเดียวอ่ะ แสดงว่ามันหายไปใช่ไหมครับคุณเขา เฮ้ยอย่างนี้อ่ะแสดงว่าต้องมีคนมาขโมยเอาตุ๊กตายักษ์เขียวของน้องไปแน่เลย
เออ
เดี๋ยวเราลองไปตามหากันดูไหม ว่าอยู่แถวนี้หรือเปล่า ไปกันเลยปะไปเราไปตามหากันดู
โอเคครับ
มาลูกมา เรามาหากัน เอ๊ะอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ
ไม่
แถวนี้หรือเปล่านะ หรือว่าจะอยู่แถวแถวต้นไม้ต้นนี้หรือเปล่านะน้องไนล์ มีไหมคะน้องไนล์ไหนก้มดูสิ มีไหมครับ
อืม
ไม่มีใช่ไหม น้องไนล์ครับ เนี่ยเราก็หากันจนเหนื่อยแล้วอะ
อืม
อืมอยู่ตรงไหนอะ น้องไนล์เอ๊ะมันมีเหมือนได้ยินเสียงแถวนี้กุกกุกกักกักกุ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 กกักกักนะเอ๊ะ ลองมองตรงนี้หรือเปล่านะ เฮ้ย น้องไนล์นั่นไงมามีเห็นแล้วหมาป่าน่ะเอาตุ๊กตายักษ์เขียวของขุนเขาไป น้องไนล์เนี่ยตุ๊กตายักษ์เขียวอะอยู่กับหมาป่าตัวนั้นที่อยู่บนต้นมะม่วงบ้านเราอะ ใช่เราอะต้องเอาออกมาให้น้องทำยังไงดีอะน้องไนล์
ไม่รู้สิ
เอ๊ะหรือว่าน้องไนล์อะต้องแปลงร่างเป็นยักษ์เขียวหรือเปล่าครับ
โอเคครับ
จะได้ช่วยน้องได้เนาะ
โอเค
โอเคน้องไนล์แปลงร่างเป็นยักษ์เขียวเผื่อหมาป่าตัวนั้นน่ะได้ยินเสียงน้องไนล์แล้วก็จะรีบวิ่งหนีไปเลยใช่ไหม
โอเค โอเคครับ
โอเค โอ้น้องไนล์ น้องไนล์ต้องช่วยน้องแล้วแหละน้องไนล์อ่ะ ลองร้องแล้วก็ทุบพื้นดูเผื่อหมาป่าตกใจจะได้หนีไปเลยดีไหมครับ
เดี๋ยวครับ
เฮ้ยพลังยักษ์เขียวอ่ะหูดูสิสั่นสะเทือนไปหมดเลยไม่ได้การละ เราต้องรีบหนีแล้วแหละหนีดีกว่า ฮะ โอ้โหน้องไนล์เมื่อกี้อ่ะมัมมี่อ่ะได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ลูก
เดี๋ยว
สงสัยอ่ะ มันจะต้องเป็นยักษ์เขียวแน่นอนเลยเราเดินไปดูไหม น้องไนล์น้องไนล์มาดูเร็ว เนี่ยได้ผลจริงๆด้วยอ่ะนี่ไง เห็นไหมนี่มันยักษ์เขียวหรือเปล่าขุนเขา อุ้ย
ใช่
ใช่แน่เลยเรารีบเอายักษ์เขียวไปให้ขุนเขาดีกว่าขุนเขาต้องดีใจแน่เลยขุนเขา ขุนเขา นี่ พี่ไนล์อ่ะเอายักษ์เขียวมาให้หนูแล้วขุนเขาดีใจไหม
ตัวเก๋
เย้ ในที่สุดเราก็ได้ ยักษ์เขียวมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
เพื่อนๆก็จำไว้นะคะเวลาอยากจะได้ของเล่นอะไรก็อย่าไปขโมยของเล่นคนอื่นเขานะใช่ไหมครับน้องไนล์
ใช่ครับ
เพราะว่าไม่ดีนะถ้าเราอ่ะชอบขโมยของคนอื่นคนอื่นเขาก็จะได้รับความเดือดร้อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าอยากเล่นก็ต้องขอเพื่อนดีๆใช่ไหม
ใช่
อ่าคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามตรงนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย